ต่อไปนะคะก็จะเป็นแอปในการเรียนรู้ที่น่าสนใจแต่ว่าอุ้มจะขอพูดสั้นๆนะคะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปแล้วก็คือ อย่างแรกเลยคือ GarageBand นะคะ ที่สามารถที่จะ edit ดนตรีแล้วก็ใส่เพลงเข้าไปได้ นะคะ อันนี้สามารถอัดเสียงลงไปก็ได้ GarageBand เนี่ยอุ้มอยากจะแนะนำอีกโปรแกรมหนึ่งคือตัว อันนี้ใครชอบดนตรีน่าจะชอบนะคะคือโปรแกรมนี้จูนนะคะจูนดี อันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ ใช้ในการจูนอุปกรณ์ได้หลายๆอย่างนะคะ เราสามารถที่จะจูนอุปกรณ์ได้หลายอย่างนะคะ ตามนี้เลยค่ะ กีตาร์หรือว่าจะเป็น อูคูเลเล่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะลอง จูนอูคูเลเล่ให้ดูนะคะง่ายๆเลยก็แค่ดีดอูคูเลเล่ แล้วก็มันก็จะขึ้นมานะคะว่ามัน ทุ้มไปสูงไป นี่ก็ปรับให้มันเขียวอย่างนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากเลยสำหรับโปรแกรมนี้นะคะหาโหลดได้ฟรีด้วยที่สำคัญ โปรแกรมในการเรียนรู้ยังไม่จบแค่นี้นะคะก็ยังมีในโหมดที่เป็นการอ่านหนังสือที่อุ้มอยากจะแนะนำมากๆเลยคือเป็นเห็นมีคนแนะนำบ้างแล้วนะคะตัว ebook.in.th ตัวนี้เป็น ebook ไทยๆนะคะที่คนไทยทำแล้วก็มีหนังสือธรรมะต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อคนธรรมะแบบพวกเรานะคะ คนนับถือศาสนาพุทธแบบพวกเรานะคะก็จะมีหนังสือหลายๆแบบ ให้เลือกโหลดฟรีนะคะ อย่างนี้ก็เป็นตัวอย่างหนังสือที่อุ้มได้ทำการดาวน์โหลดมาเป็นการ์ตูนเชิงธรรมะเชิงผู้นำนะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะชื่อโปรแกรม ebooks.in.th นะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะมี ตัว Flipboard อันนี้ก็เคยพูดกันไปแล้วนะคะสำหรับ Flipboard แต่ว่าก็มีเทคนิคอยู่นิดนึง คือ อย่างนี้อุ้มทำเรื่อง Mobile Learning อุ้มก็ได้ทำการ add section นะคะ กด add section แล้วก็พิมพ์หาคำว่าแล้วก็ดูอันที่มันเป็น feed นะคะก็มันก็จะมีข้อมูลขึ้นมา เราก็สามารถที่จะอัปเดตข้อมูลได้เรื่อยๆซึ่งสะดวกมากเลยว่าเวลาเราทำรายงาน เราก็เอามาตามข่าวพวกนี้นะคะ กดดูแล้วก็ มันสามารถที่จะ กด view original article ได้ทำให้เราสามารถที่จะเอาตัวนี้ไป reference ในพวก report ได้นะคะ นอกจากนี้นะคะก็โปรแกรม Dict ของลองดูตัวนี้เป็นตัวที่อุ้มชอบมากๆเลย เพราะว่าเวลาหาข้อมูลเนี่ย มันจะขึ้นมาทั้งคำแปลภาษาอังกฤษ คำแปลภาษาไทย แล้วก็ synonym นะคะ antonym แล้วก็พวก verb ต่างๆที่เกี่ยวข้อง มีประโยชน์มากๆนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะ Wikipanion ก็มันจะดึงข้อมูลจาก Wikipedia นะคะ Wikipedia เนี่ยถ้าเอามาทำ reference ไม่ได้นะคะ เพราะว่าความเชื่อถือเนี่ยมันนั้นได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเราจะเอามาหาข้อมูลเบื้องต้น ก็แค่กด search นะคะ แล้วก็จะขึ้นมาเลยค่ะ เป็นดึงมาจากข้อมูลใน Wikipedia จะมีข้อมูลหลาย ๆ อย่างที่น่าสนใจนะคะ เป็นการไกด์เริ่มต้นในการทำงานได้ดีนะคะ History หรือว่าจะเป็น Product ที่บริษัทใช้งานอะไรอย่างนี้ ก็สามารถที่จะดูเริ่มต้นได้จากตัว Wikipanion ตัวนี้ค่ะ แนะนำเป็นแอปตัวนี้เลยค่ะ Hitpad ดูว่าโลกนี้ตอนนี้ยังกำลังมีเทรนด์อะไรบ้างนะคะก็อันนี้ขึ้นมาว่า trending today วันนี้คือ shopping mall นะคะ ก็มาดูว่าแบบมีใครพูดอะไรถึง shopping mall บ้าง แล้วก็ถ้าเราอยากจะดู category ที่เราสนใจอย่างเดียว อันนี้อุ้มเลือกเทคโนโลยีนะคะ ก็จะขึ้นมาว่าวันนี้เป็นเรื่องของพี่สตีฟคนนี้จะกลับไปทำงานที่ Apple ก็จะเป็นข้อมูลจากข่าว Twitter มีวิดีโอของเขานะคะ มีเว็บที่เกี่ยวข้อง มีรูปของเขา เราก็จะรู้ว่าช่วงนี้มีเทรนด์อะไรบ้าง อันดับ2เป็น Microsoft ก็จะมีข่าว Microsoft Tweet Microsoft นะคะ ลงไปจนถึงNASA Mobile Techno Mobile Industry นะคะ ก็ดูว่าช่วงนี้มีข่าวอะไรบ้าง ก็เป็นการอัปเดตข่าวสารที่ดีค่ะ สามารถไปตอบในห้องเรียนได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบวาดรูปนะคะ ก็โปรแกรมนี้ค่ะ Procreate มันฟรีช่วงหนึ่งไม่รู้ตอนนี้ยังฟรีอยู่หรือเปล่า ต้องลองดูใน Apple Store ดูนะคะ ใน App Store ดู ก็อันนี้เป็นโปรแกรมวาดรูปคือเหมาะสำหรับคนที่ชอบศิลปะค่ะ เพราะว่ามันวาดง่ายมากเลย แต่ว่าอุ้มเนี่ย skill ทางศิลปะแย่มากนะคะ ก็เลือกไซส์นะคะ เลือกครับความหนักเบาของเส้นนะคะ ดูบัตรได้นะคะ อันนี้เป็น smoke หน่อย ที่สำคัญคือมันมี layer ค่ะ อันนี้คนที่ชอบพวกวาดรูปน่าจะสะดวกกว่าอุ้มนะคะ เรียกว่าใช้งานกันอย่างง่ายๆ แล้วก็บางโปรแกรมก็โปรแกรมที่อุ้มพูดถึงส่วนใหญ่จะฟรีนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังเจลไม่ได้ก็เอาฟรีๆไปก่อน ไงวันนี้ก็จบการรีวิวการศึกษา โดยใช้ iPad นะคะ ง่ายๆตรงนี้แล้วก็ใครมีปัญหามีคำถามอะไร ใครมีคำถามอะไรก็ ส่งไว้ด้านล่างได้นะคะ คอมเมนต์หรือว่า Subscribe ด้วยก็ดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ